ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก ระดับการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนบ้านหนองนกเขียนโพนทัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองนกเขียนโพนทัน ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเก้า ตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนระดับอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ดำเนินการบริหารโดย นางสาวจุฑาภรณ์อนุสรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนกเขียนโพนทัน โรงเรียนบ้านหนองนกเขียนโพนทัน มีคุณครูปฐมวัยจำนวนสองท่าน ได้แก่ นางสาวเบญญาภรณ์ทักษิณบุตร คุณครูประจำชั้นอนุบาลสอง และนางปัทมาอินทรสิทธิ์ คุณครูประจำชั้นอนุบาลสาม จำนวนนักเรียนปฐมวัยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนทั้งหมด สิบเก้า คน มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด สอง ห้อง ประกอบด้วยชั้นอนุบาลสอง และชั้นอนุบาลสาม การประเมินคุณภาพภายนอก ระดับการศึกษาปฐมวัย ในระดับการศึกษาปฐมวัย มีการประเมินทั้งหมด สาม มาตรฐาน ได้แก่ มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย มาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย และมาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย
ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้และสร้างสรรค์ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ เด็กมีความสุข ร่าเริงแจ่มใส แสดงความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม มาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา หรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง กลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษา หรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษา หรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครู หรือผู้ดูแลเด็ก และบุคลากรทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า การนิเทศครู หรือผู้ดูแลเด็ก และการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ สองจุ จุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า กระบวนการเฝ้าระวัง การคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูหรือผู้ดูแลเด็กประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านหนองนกเขียนโพนทัน ระดับชั้นปฐมวัย ได้กำหนดค่านิยมเพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่เหมาะสมกับวัย เพื่อให้เด็กเติบโตเป็นคนดี มีความสุข และสามารถปรับตัวให้อยู่ในสังคมได้อย่างเหมาะสม นั่นคือ เด็กดีมีน้ำใจ มีวินัยต่อส่วนรวม จากผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ สี่ ระดับการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนบ้านหนองนกเขียนโพนทัน ได้รับผลการประเมินภายนอกรอบที่ สี่ ดังนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง มาตรฐานที่ สอง และมาตรฐานที่ สาม อยู่ในระดับดี ทางโรงเรียนได้นำผลการประเมินและข้อเสนอแนะของสมส มาปรับปรุงและพัฒนาดังนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของเด็ก จากข้อเสนอแนะของสมส โรงเรียนบ้านหนองนกเขียนโพนทัน จึงได้นำมาพัฒนาดังนี้ โรงเรียนบ้านหนองนกเขียนโพนทัน ได้ระบุผลลัพธ์ของการดำเนินงาน ประเด็นในมาตรฐาน เป้าหมายเชิงปริมาณ และเชิงคุณภาพอย่างต่อเนื่อง เด็กได้รับการประเมินพัฒนาการตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และได้จัดทำแบบประเมินพัฒนาการของเด็ก มีการสรุปภาพรวมแต่ละประเด็นที่ชัดเจน เพื่อประกอบการพิจารณาประเมินพัฒนาการเด็กเป็นรายบุคคลให้เหมาะสมกับวัย เด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าในระดับอนุบาลสองและอนุบาลสาม ได้รับการติดตามและดูแลอย่างใกล้ชิด โดยความร่วมมือทั้งครูและผู้ปกครอง มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ จากข้อเสนอแนะของสมส โรงเรียนบ้านหนองนกเขียนโพนทัน ได้นำมาพัฒนาดังนี้ โรงเรียนบ้านหนองนกเขียนโพนทัน ได้จัดประชุมคณะครูเพื่อวางแผนพัฒนา วิเคราะห์ปัญหา แนวทางแก้ไข และจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง เครือข่ายความร่วมมือ เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ในการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์สถานศึกษา เป็นประจำและต่อเนื่อง ตามวาระการประชุม หรือตามโอกาสข้อหารือต่างๆ เพื่อนำเสนอกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านหนองนกเขียนโพนทัน ยังได้ร่วมเครือข่ายทำ เอ็ม โอ ยู กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านโพนทัน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านหนองนกเขียน เพื่อส่งต่อนักเรียนเข้าศึกษาต่อ มาตรฐานที่ สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ จากข้อเสนอแนะของสมศ โรงเรียนได้นำมาพัฒนาดังนี้ โรงเรียนบ้านหนองนกเขียนโพนทัน ได้จัดครูผู้สอนปฐมวัย จากครูที่จบปฐมวัยโดยตรง หรือจากครูที่มีประสบการณ์การสอนปฐมวัย โดยคุณครูที่สอนจะต้องได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เช่น การอบรมเชิงวิชาการ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูปฐมวัยด้วยกัน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถแก้ไขปัญหาที่พบในแต่ละเทอมได้ โดยได้จัดทำทั้งโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เพื่อส่งเสริมให้เด็กรู้จักการคิด การวิเคราะห์ ได้ทดลอง ได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง และได้จัดทำนวัตกรรม Best Practice ระดับปฐมวัย เรื่อง การพัฒนาทักษะทางสมองของเด็กปฐมวัย โดยใช้โครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
การเชื่อมรอยต่อระหว่างระดับชั้นอนุบาล สู่ระดับประถมศึกษา เด็กที่จบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนบ้านหนองนกเขียนโพนทัน มีความพร้อมทุกด้าน ดังผลอาที ดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดสามห้า ทั้งสามปีการศึกษานี้ได้คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศ